กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการ์ตูนเรื่องนี้เลยนั่นเองนะครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่ Translate หน่อย
Questism.
QUESTISM ภาษาไทยแปลว่าการแสวงหา ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจ แต่ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะ อ่า เรื่องนี้นะครับเป็นแนวแฟนตาซีนั่นเองนะครับ แล้วก็มีระบบด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโรงเรียนด้วยนั่นเองนะ เกี่ยวกับพวกแก๊งพวกอะไรอ่ะ เออ แน่นอนว่ามีการต่อสู้ด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็พระเอกแม่งกวนส้นตีนด้วย <laughs> เออ เออ พระเอกกวนส้นตีนด้วย หน้ามันมึนๆนะ <laughs> เวลาไปทำ quest เนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้โห ชิบหาย <laughs> เออ อ่ะ มาดูทางด้านยอดวิวกันเลยดีกว่านะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะ ยี่สิบแปด ล้าน M เลยนะครับคุณผู้ชม อ่า ยี่สิบแปด ล้าน เรตติ้งอยู่ที่ เก้าจุดแปดสอง ถือว่าเยอะมากเลยนั่นเองนะครับ มาดูเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า ในเรื่องคร่าวๆ เว็บตูนเรื่องนี้อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับลุคคิเหรอ ลุคคิซึม หรือเปล่าเนี่ย ลุคคิซึม หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ นักสู้ทูบเบอร์และชีวิตเวนเอ้ย จู่ๆหน้าต่าง quest ก็ปรากฏขึ้นมาต่อหน้าต่อตาคิมซูฮอน นักเรียนมัธยมธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้เก่งอะไรเลยสักอย่าง เมื่อเขาทำ quest แรกที่สั่งให้ขอโทษแม่สำเร็จ ซูฮอนก็สูงขึ้น สามเซนติเมตร ทำไมมันถึงได้ง่ายดายแบบนี้กันนะ ทว่าในตอนที่เขาตัดสินใจจะทำทุกอย่างตามที่ quest บอก quest ถัดมาดันเป็น system จูบกับแบ็คแชริน เพื่อนสาวร่วมชั้นของเขา มาดูทางด้านตอนกันเลยดีกว่านะครับ อ่า มีตอนให้อ่านฟรีเนี่ย ถือว่าเยอะมากเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เอาไปเฮ้ย นี่ ตอนให้อ่านฟรีนะ เจ็ดสิบ กว่าตอน แปดสิบ กว่าตอน เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย กี่ตอนวะเนี่ย ไปเรื่อยๆเลยนี่หว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตอน แล้วก็มีโฆษณาให้เปิดอ่านด้วยนั่นเองนะครับ ง่ายๆก็คือถ้าเราอยากอ่านต่อเนี่ย เราก็ไปดูโฆษณานั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเปิดปลดล็อกตอนอ่านนั่นเองนะ แล้วก็มี มีแบบเสียเหรียญด้วยนั่นเองนะครับ จนถึงตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองนะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้า เหรียญนะครับ คุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวนี้เว็บตูนน่าเบื่อชิบเป่งเลยว่ะ เรียกได้เลยว่า ซึ่งก็มันก็จะเป็นแบบคำพูดอาจจะไม่สุภาพนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอออย่างเช่นวะมีวะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะทำยังไงไอ้พวกขี้แพ้ก็แข็งแกร่งขึ้นอยู่ดี <laughs> สมัยนี้การใช้ความรุนแรงในโรงเรียนที่ไหนกันวะ พวกนักเขียนหัวโบราณก็งี้ สมัยตัวเองเรียนคงมีนักเลงในโรงเรียนนั่นแหละ ก็เลยคิดว่าสมัยนี้จะยังมีอะไรแบบนั้นอยู่ อ่า พวกนี้ก็เป็นนักเลงนั่นเองนะ นักเลง โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวที่ อ่า ตัวใหญ่ๆสุดเนี่ย น่าจะเป็นหัวโจกนั่นเองนะ คล้ายๆกับหัวโจก เพราะว่าด้วยความที่ตัวเขาใหญ่นะ อ่า ผมคิดว่า อืม คนตัวใหญ่มันจะได้เปรียบคนที่ตัวเล็กอยู่แล้ว อ่า คิมซูฮอน นี่คือพระเอกของเรื่องนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คิมซูฮอนก็คือไอ้แว่นนี่แหละเนี่ย อ่า คิมซูฮอนแบบหน้าเหลอๆเลยนะ <laughs> แบบ คล้ายๆกับเป็นเบ้อะ <laughs> ไอ้พวกเวรเอ้ย แน่นอนอยู่แล้วนี่ คือแบบถ้าดูแบบนี้เนี่ย ถ้ามันไม่ใส่แว่นเนี่ยหล่อเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหม ถ้าดูตอนที่มันยิ้มอะแล้วก็ถอดแว่นออกอะหล่อเลย อ่า ไม่ใช่การใช้ความรุนแรงในโรงเรียนหรือไงฟะ หยุดความรุนแรงในโรงเรียน <laughs> ไอสัตว์แม่งล็อกคอเลยนะ แล้วก็ตามสภาพนะพระเอกเรา <laughs> ไอ้ แม้จะตะโกนประโยคที่ฮิตกันในสมัยก่อน ก็ไม่มีใครมาช่วยหยุดมันเลย มันผิดพลาดตั้งแต่ตรงไหนกันนะ ทำไมฉันต้องใช้ชีวิตแบบนี้ เสียน้ำตาด้วยนะ ในเว็บตูนหรือนิยาย ยอดอ่าออนไลน์สมัยนี้ ลงทุนกับการต่อสู้หนึ่ง point ดีกว่า มีเรื่องการทำ quest แล้วก็แข็งแกร่งขึ้น เป็นรางวัลเหมือนกับในเกมนี่นะ ถ้าฉันเป็นแบบนั้นบ้างก็คงดี หน้าต่าง quest หน้าต่าง quest หน้าต่าง quest <laughs> เอางี้เลยเหรอ <laughs> ไอ้ หน้าต่าง quest <laughs> แม่ เด็กเบียวชอบซะด้วยเรียกอย่างนี้ <laughs> โอ้ นี่ไม่ใช่นิยายออนไลน์สักหน่อย ไม่มีทางที่ของแบบนั้นจะโผล่ขึ้นมาหรอก แล้วทันใดนั้นเอง ตุ้ง <laughs> ไอ้เหี้ยมาเฉย ระบบ system นะ เปิดการใช้งานหน้าต่าง quest และ ฮะ ตั้งแต่วินาทีนั้น นี่มันอะไรฟะเนี่ย ต้องการเริ่ม quest ใช่หรือไม่ ชีวิตของฉันก็เริ่มเปลี่ยนไป มนุษย์ถูกแบ่งออกเป็นสองประเภท คนในและคนนอก ถ้ากระตือรือร้นก็เป็นคนใน ถ้าเฉยช้าก็เป็นคนนอก นักเลงและขี้แพ้ในอดีต ถูกเปลี่ยนเป็นคนในและคนนอก ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับฉัน เพราะจะได้ถูกเรียกว่าคนนอกไม่ใช่ไอ้ขี้แพ้ และเกิดการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาด หน้าต่าง quest กับคนอย่างฉัน ไม่รู้ว่านี่คือความฝันหรือความจริง หน้าต่างนี้โผล่ๆให้หายตลอดคาบเรียน ซ้ำไปซ้ำมาน่าจะสามร้อยรอบได้ ถึงแม้จะไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อ ว่านี่คือเรื่องจริง ต้องการเริ่ม quest หรือไม่งั้นเหรอ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ แค่กดก็พอแล้ว จึกกดนะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนที่มันกดเนี่ย มันจะมีคล้ายๆผู้หญิงนั่นเองนะ เห็นกระโปรงหรือเปล่า นั่นแหละ <laughs> อืม แน่นอนว่าเป็นเรื่อง <laughs> มันจิ้มเข้าไปที่ท้องเลยว่ะ <laughs> ว้าว เออ นี่มันการลวนลาม แบ็คแชลิน คือว่าถ้าจะให้อธิบายก็คือหน้าต่าง quest <laughs> ไอ้เหี้ย โดนตบเลย <laughs> พระเอกมันจะ มัน มันจะเป็นคนที่แบบชอบกวนส้นตีนนะ พระเอกอะแบบมัน มันพูดอะไรมึนๆออกมาแบบน่าจะหน้าตาเฉยอะ เออ พระเอกมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วแม่งตลกด้วยนะ <laughs> เออ คิมซูฮอน ไปร้านค้าหน่อย ฉันอยากกินแซนด์วิช ไปเองก็ได้นี่นะ โอ้ยแม่ม <laughs> นี่คิมซูฮอน ฮะ นายรู้ใช่ไหมว่าขาฉันนะโคตรสวย แล้วก็รู้ด้วยใช่ไหมว่า ฉันมีผู้ติดตามอินสตาแกรมสองแสนคน ถ้าเกิดฉันล้มตอนเดินไปร้านค้า นายจะรับผิดชอบหรือเปล่า อย่าต่อปากต่อคำดีกว่า เดี๋ยวมานะ ว้าว ซูฮอน ใจดีชิบเป่ง ว่าแต่เงินล่ะ เงินบ้าไปแล้วเนี่ยสินะเนี่ย นี่ไอ้เบื้อก นายจ่ายจะได้เจ้ากัน เดี๋ยวนะ <laughs> แป๊บหนึ่ง มึงมียอดอินสตาแกรมตั้งสอง สองแสนเลยนะ ไม่มีเงินจ่ายแล้ววะ เฮ้ย โอ้โห <laughs> โอ้โห แม่งเงย จะจ้างเขาแม่ จะใช้เขา มึงไม่เอา ไม่ออกเงินเลยวะ <laughs> นี่แหละฉัน คนน่าสมเพช ที่พูดอะไรไม่ออก เวลาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นธรรม หยุดความรุนแรงในโรงเรียน <laughs> ไอสัตว์ เต็มคาราเบล <laughs> ไอ้ เพราะความหวาดกลัว เป็นไรหรือเปล่า <laughs> ไอ้สัตว์ ดูสภาพด้วย <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ตัวอย่างกระช้างไอ้สัตว์โอ้โห จะตายเพราะมึงนี่แหละ ไอ้เหี้ย อืม ไอ้เบอร์ต้องพูดก่อนโดนสิวะ คอยดูเหอะ รู้ใช่ไหมว่าล้อเล่น อ่า ซูฮอนโคตรโคตรใจดีเลยว่ะแม่ม ต่อไป ถ้าพวกแกประสบความสำเร็จ <laughs> ฉันจะแฉพวกแกให้ได้เลย อ่า ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวอย่างนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาจะกล่าวถึงเจ้า คิมซูฮอนหรือว่าพระเอกของเรื่องนั่นเองนะไอ้นี่เลยนะ อ่า ซึ่งมันก็ แรกๆก็คล้ายกับเป็นเบ้นั่นแหละแต่ว่าเหมือนกับ <laughs> เด็กเบียวชอบสไตล์เด็กเบียวชอบเลยหน้าต่าง quest หน้าต่าง quest หน้าต่าง quest <laughs> เออแล้วก็บังเอิญนะไม่รู้มาจากไหนนะหน้าต่าง quest มาจริงๆนั่นเองนะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ใช้งานระบบนั่นเองนะเพื่อที่จะทำ quest ต่างๆนั่นเองนะครับผมเรียกเรียกได้เลยว่า แม่ไอไอ ไอระบบส้นตีนนี่ <laughs> แม่งก็พาไปชิบหายนั่นแหละ <laughs> เออ พาไปหาตีนนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกอะ เออระบบหาตีนนะเรียกง่ายๆระบบเนี่ย เออและไอ้ยี่นี่ดันชอบซะด้วยนะ <laughs> แม่ แล้วหน้ามันมึนๆด้วยนะคุณผู้ชมผมบอกเลย เวลาเวลามันเอ่อ เอ่อสนใจอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็สตีนด้วยเนี่ย <laughs> หน้ามันมึนๆด้วยเป็นเรื่องที่ตลกนะเออพระเอกนี่ ผมรู้สึกชอบพระเอกตัวนี้นะเออถือว่ามันไม่ได้แย่เลย แถมแม่งปากแซบด้วยไอ้นี่ <laughs> โอเค ก็คงมีประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องนี้ผมอยากให้ลองไปอ่านกันดูนั่นเองนะครับถ้าชอบเนี่ยก็ค่อยจัดนั่นเองนะครับเรื่องนี้ผม บอกเลยว่าสนุกมากนั่นเองนะเป็นแนวระบบนะอ่า ระบบหาตีน <laughs> อ่ะเท่านี้แล้วกัน